ชายคนนี้คือเพียส บาบีบาก้าครับ ชายที่ตอบรับงานการคุมทีมครั้งแรกในชีวิตของเขา ด้วยการเข้าไปคุมกุหลาบไฟ blackburn rovers ทีมที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีต กับภารกิจ rebuild ทีมขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แต่ปัญหามาอยู่ที่ตัวเขาเองนั้นเนี่ยไม่มีประสบการณ์อะไรมาก่อนเลย เรื่องราวการคุมทีมครั้งนี้ครับจะเป็นอย่างไร ปล่อยใจปล่อยจอยให้พร้อมครับ เพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่สร้างขึ้น และอย่าลืมของกินนะครับไปไปรับชมกัน ปัจจุบันครับ blackburn เนี่ยเล่นอยู่ในลีก championship สามปีหลังเนี่ยพวกเขาจบอยู่บริเวณกลางตาราง และบางฤดูกาลเนี่ยถึงกับต้องหนีตกชั้นเลยทีเดียว ดังนั้นครับภารกิจแรกของเราก็คือรอดตกชั้นให้ได้ก่อน ยกเว้นถ้าไม่โดนปลดออกก่อนนะ และปีแรกครับเขาตั้งเป้าไว้แค่ ให้เราจัดการเรื่องเงินให้ดีครับ เพราะว่าบอร์ดบริหารเนี่ยไม่มีงบประมาณให้ สองครับพยายามให้เราเนี่ยหานักเตะอายุน้อยเข้าทีม เพื่อปั้นไว้ขายทำกำไรในอนาคต และสามครับพยายามสู้ในถ้วยคาราบาวให้ถึงที่สุด หลังจากที่รู้ความตั้งใจของบอร์ดบริหารแล้วครับ งานแรกที่ผมจะทำก็คือ เข้าไปวางแผนการเล่นของตัวเองก่อนเลย โดยภาคใหม่นี้ครับ เราจะต้องวางแผนทั้งตอนที่ได้ครอบครองบอลและก็ตอนที่เสียบอล เฮ้เฮ้ฮะ นายมีแผนให้บาบิบาก้าแล้วเหรอ ที่ว่าจะไปทำทีมเนี่ย เอาจริงก็ ก็ ก็ยังอ่ะ ใช่ครับ เพราะว่านี่คือครั้งแรกที่เราต้องวางแผนในระบบใหม่ และแน่นอนว่าผมไม่ชัวร์เลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่มันก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ฮะ นี่คือแผนแรกที่เราจะใช้ ผมออกแบบมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ เพราะว่ามันดูสมดุลสุดๆแล้ว ส่วนรูปแบบฟอร์มเกมรับเนี่ยก็ออกมาหน้าตาพิลึกพิลึกแบบนี้ ถ้าเอาตรงๆเนี่ยก็มั่วๆไปก่อนครับ โดยนักเตะที่น่าจับตามองในทีมเท่าที่มีในตอนนี้เนี่ยก็จะมีคาร์โบครับ ปีกความเร็วสูงของทีม แล้วก็มีกองหน้าญี่ปุ่นอย่างโอฮาชิ นักเตะมากประสบการณ์ครับที่เคยเล่น premier league มาแล้วเนี่ยอย่างแคสเวล พี่ชายของอดัมวอตตันครับอย่างสกอตวอตตัน ผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะเป็นตอส ส่วนที่เหลือเนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ เดี๋ยวจะค่อยๆศึกษานักเตะในทีมเราไปเรื่อยๆ ในช่วงที่เข้ามาคุมทีมครับ ผมเลยตั้งเป้าหมายที่การหาฝ่ายสตาฟโค้ชเป็นหลัก หาฝ่ายหลังบ้านเนี่ยเข้ามาช่วยจัดการทีม เพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากให้การบริหารทีมเนี่ยมีปัญหาครับ อีกอย่างนึงก็คือช่วยเราเนี่ยให้ทำงานง่ายขึ้นด้วย เพราะว่าเราจะให้พวกเขาเนี่ยดูแลในส่วนอื่นๆไปครับ ส่วนเราเนี่ยต้องวางรากฐานทีมให้มั่นคงให้ได้ เพราะว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ ในประวัติศาสตร์ของ premier league ครับ เรื่องราวของกุหลาบไฟครับ คือโศกนาฏกรรมแห่งความสำเร็จ ที่ใช้เงินมหาศาลเนี่ยเพื่อพาตัวเองขึ้นไปสู่จุดสูงสุด ก่อนที่จะใช้การบริหารที่ผิดพลาดเนี่ยพาตัวเองลงสู่จุดย่ำแย่อีกครั้ง และทั้งหมดนี้ครับเกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบห้า ปี โดยเรื่องที่หนักที่สุดครับก็คือการบริหารทีมแบบไม่เข้าใจเรื่องของฟุตบอล เวนกี้ครับซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจสัตว์ปีกจากอินเดีย เข้ามาซื้อทีม แต่ไม่มีความเข้าใจในกีฬาฟุตบอลของอังกฤษเลย การตัดสินใจปลดผู้จัดการทีมอย่างแซมอาราไดครับ แล้วก็ตั้งสตีฟคีนขึ้นมาเนี่ย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการที่ยังไม่มีประสบการณ์นะ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ ซึ่งถ้าตามเนื้อเรื่องเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นเช่นนั้น แย่ละ และถ้านับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ครับสโมสรได้มีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปหลายสิบคน อันนี้เนี่ยรวมถึงผู้รักษาการด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการวางแผนที่สั้นและขาดความอดทน และอย่างกรณีล่าสุดครับ ยอนดานโทมัสสันครับที่ตัดสินใจลาออกเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่าไม่พอใจกับทิศทางของสโมสรที่ต้องการขายนักเตะ เป็นการตอกย้ำว่าแม้แต่โค้ชที่มีผลงานที่ดีครับก็ไม่สามารถทำงานภายใต้การบริหารของเวนกี้ได้อย่างยั่งยืน นั่นแหละครับ เราไม่รู้ว่าเราจะเจอวิกฤตอะไรบ้าง เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็มีเรื่องที่ยังต้องพิสูจน์ให้เห็นครับ ว่าเราเองเนี่ยก็เป็นผู้จัดการทีมที่เก่งกาจพอเช่นกัน ก็จะไปเกมอุ่นเครื่องเนี่ยก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคุณ ในช่วงเกมอุ่นเครื่องครับ ทีมเราเนี่ยไปเก็บตัวกันที่สวิตเซอร์แลนด์ ดังนั้นเนี่ยทีมที่เราจะต้องเจอก็จะเป็นทีมจากลีกสวิสทั้งหมดเลย ตัวจริงชุดแรกของทีมเราออกมาแบบนี้ครับ และนี่ก็คือเกมแรกในชีวิตของ เพียส บาบิบาก้าครับ แมตช์อุ่นเครื่องเกมแรกกับมึนซิงเกิน โดยเราเนี่ยเปิดสนามเกมแรกก็ดีครับ เอาชนะพวกเขาไปสามต่อศูนย์ โดยคนยิงประตูเนี่ยได้แก่แคสเวล ไลอันเฮส และก็คาร์โบ ช่วยกันยิงคนละประตู แต่ก็อย่างว่าครับ มันยังเป็นแค่เกมอุ่นเครื่อง ยังวัดอะไรไม่ได้ โดยที่เกมต่อมาครับ เราเสมอเวเวสเปอร์ครับหนึ่งต่อหนึ่ง ชนะบาวัวสามต่อหนึ่ง ชนะสตาร์ดิโยเน่ครับหนึ่งต่อศูนย์ และกลับมาอุ่นเครื่องในอังกฤษก่อนเปิดลีกครับ โดยการชนะชอลลี่ห้าต่อศูนย์ ถือเป็นการอุ่นเครื่องที่ดีเลยครับ น่าจะพอเรียกความมั่นใจได้ดีมากๆ โดยนักเตะที่ฟอร์มเด่นในสตาร์ของผมเลยเนี่ย ก็จะมีคาร์โบครับ แคสเวล แล้วก็แบ็กซ้ายอย่างพิกเกอริง ส่วนโอฮาชิครับ ก็ได้ดีนะครับ โดยฤดูกาลแรกครับ เราจะต้องเล่นด้วยผู้เล่นที่มีจนจบฤดูกาล เพราะว่าเรามีงบเสริมตัวแค่ หนึ่งจุดหก ล้านเท่านั้น ด้วยสถานการณ์การเงินที่ไม่ดีครับ ทำให้ต้องใช้ตัวเท่าที่มีไปก่อน ส่วนปรัชญาการทำทีมของผมครับ จะล้อไปตามปรัชญาของสโมสร นั่นก็คือ Arte et Labore ครับ ซึ่งเป็นภาษาละติน ถ้าแปลเข้าใจง่ายก็ by skill and hard work ครับ พรสวรรค์และการทำงานอย่างแข่งขันนั่นเอง ซึ่งสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ก่อตั้งในเมืองอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดี ดังนั้นครับ ผมจะไม่ให้ทีมเล่นเกมรับเด็ดขาด ต่อให้เจอทีมที่เหนือกว่าครับ ก็จะยังคงให้ทีมเนี่ยหาทางบุกเข้าใส่ให้ได้ แล้วก็จะให้ลงเตะด้วยความกระตือรือร้นครับ ไม่มีคำว่ายอมแพ้ และเส้นทาง สิบ เกมแรกในลีกก็มาถึงครับ
I ain't at war with myself, I just call the truce. I pray to God to keep the peace, I still let it loose.
เพราะเราต้องออกไปเยือนเวสต์บอม
Pasadena, California, thought you
หนึ่งในทีมที่ขึ้นลง
knew.
premier league อยู่
Right at the top of Los Robles, what it do?
บ่อยๆแล้วเพื่อนๆว่าใครจะเป็นผู้ทำ ประตูแรกให้ทีมเรากัน
Station wagon turn the caddy tires spin off.
ครับ
Can't be scared the thorn from the shoulders, get off.
เปิดเกมมาครับ เราโดนเวสต์บอมบุกเข้าใส่และเสียประตูแรกไปก่อนจากจอสมาจาก่อนจะตีเสมอได้สำเร็จจากโอฮาชิครับ และเขาคือคนยิงประตูแรกให้กับ blackburn ในยุคของเพียส จบเกมเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่ง นี่คือเกมแรกครับที่ได้ลองเล่นแบบจริงจังในภาคใหม่ภาค ยี่สิบหก นี้ครับ ผมว่าบรรยากาศตอนเล่นเนี่ยมันเจ๋งขึ้นอยู่นะ ทั้ง cutscene ที่สมจริงครับทำให้เราอินมากขึ้น บรรยากาศสนาม มุมกล้องตอน replay ท่าทางนักเตะ เอารวมคือมันไม่ได้แย่เลยทุกคน มันดีมากๆเลยด้วยซ้ำ ก่อนที่เกมต่อไปครับ ทีมเราจะไปเล่นในถ้วยคาราบาวกับ Notts County และเอาชนะไป สองต่อศูนย์ จากประตูของคาร์โบทั้งสองลูก
I call truce, it's just fine. Still got ties on both sides. Oh Lord, it's about time. Get that bread, I'm about
และเกมต่อไปในลีกครับ เราจะต้องเจอกับเบอร์มิงแฮมที่บ้านของเราครับ ที่สนามอีวูดพาร์ค และเกมนี้ครับ เราเปิดบ้านเอาชนะแบบสุดมันครับ สามต่อสอง นำก่อนถึงสามลูกครับ จากโอฮาชิสองลูกและแคนเวล ก่อนจะมาโดนไล่ตีตื้นในช่วงท้ายเกม และเกมต่อมากับฮัลสตี้ครับ เราต้องไล่ตามตีเสมอแบบคือจับเกือบไม่รอดครับ ยังดีที่จบลงด้วยผลเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง กลับมาที่เกมคาราบาวรอบต่อมาครับ ที่เราต้องเจอกับลีดยูไนเต็ด โดยเกมนี้เนี่ยเป็นอีกเกมที่เสียดายมากๆครับ เพราะเราโดนนำไปก่อนในช่วงต้นเกม แต่เราเนี่ยกลับมาพลิกแซงได้ครับ และออกนำลีดอยู่สองต่อหนึ่ง แต่แล้วครับ ในช่วงท้ายเกมครับ เรามาโดนตีเสมอ จบลงด้วยการแพ้จุดโทษ ตกรอบคาราบาวคัพอย่างไวเลยครับ ยังดีครับที่บอร์ดบริหารเนี่ยยังมองว่าเราสู้เต็มที่แล้ว และดูเหมือนฟอร์มเรายังไม่ดีขึ้นครับ เราเปิดบ้านเสมอนอริชไปอีกสามต่อสาม แต่เกมนี้เนี่ยก็ต้องชมความใจสู้ของนักเตะนะครับ เพราะว่าเราตามอยู่ สามหนึ่ง ก็จะพยายามช่วยกันบุกจนตามตีเสมอกลับมาได้ ออกสตาร์ทมาสี่เกมยังคงไม่แพ้ใคร เรียกว่าทำเอาเหนื่อยเลยครับ พักไปดูพี่ทีมไล่สักหน่อยแล้วกัน
สวัสดี peerc ครับผม
และเราก็ยังคงหายใจหายคอได้บ้างครับ เพราะเกมที่ห้าเนี่ยคาร์โบและกูจอนเซ่นครับ ช่วยกันยิงคนละประตูเอาชนะวัตฟอร์ดได้สองต่อศูนย์ ก็จะเสมอติดๆกันอีกแล้วครับถึงสองเกม โดยเสมออิปสวิชทาวน์สองต่อสอง และเสมอชาตันศูนย์ต่อศูนย์ ก่อนที่จะเอาชนะสวอนซีหนึ่งต่อศูนย์ เสมอสโต๊ก หนึ่งหนึ่ง และชนะโคเวนทรี สองศูนย์ และเราก็พ่ายแพ้เกมแรกจนได้ครับ โดยการแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปถึงสองต่อสี่เลยทีเดียว โดยเราเนี่ยได้ประตูมาจากมาธาเกและกูจอนเซน เราจบ สิบเอ็ด เกมครับ ด้วยผลงานชนะ สี่ เสมอ หก และแพ้ หนึ่ง อยู่ที่ ห้า ของตารางครับ มี สิบแปด แต้ม แผนการเล่นเนี่ยก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ นักเตะก็ยังไม่ได้ตัวจริงเป็นหลัก ผ่านมาถึงตอนนี้ครับ ผมเริ่มรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยเรามีกองหน้าเยอะอยู่นะ ทั้งโอฮาชิ มาธาเก กูจอนเซน อิกอร์ไทจอน และผมอยากให้พวกเขาเนี่ยได้ลองลงเล่นพร้อมๆกันดู โดยที่ผมได้ปรึกษาผู้ช่วยผมอย่างมิสเตอร์เจมินายครับ ให้ช่วยวิเคราะห์ทีมในตอนนี้ ซึ่งผู้ช่วยเนี่ยวิเคราะห์ว่าอย่างแรกครับ ถ้าเราอยากรอดตกชั้นก็ต้องมีอย่างน้อย สี่สิบห้า คะแนน ซึ่งนั่นหมายความว่าต้องใช้ประมาณ สิบห้า เกมครับ จาก สี่สิบหก นัด และทีมตอนนี้ครับ มีปัญหาใหญ่ก็คือ เรามีค่าทำประตูได้สำเร็จอยู่ที่ หนึ่งจุดหก แต่มันต่ำกว่าค่าควรจะเป็นประตูครับ ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด อยู่เพียงเล็กน้อย ซึ่งแปลว่าผลเสมอ หก เกมของเราครับ มีหลายเกมที่ควรจะเป็นชัยชนะ ปัญหาคือประสิทธิภาพการทำประตูครับ เรายังขาดผู้เล่นที่สามารถยิงเกินค่า เอ็กซ์ จี ได้ครับทำให้ผมเนี่ยกลับไปนึกถึงแผนที่บุกอย่างบ้าคลั่งแผนหน้า สาม ตัว โดยที่เราสามารถวางแคนเวลเนี่ยเป็นกองหน้าตัวที่ สอง ในแถวกลางได้ด้วย แถมกองหน้าเราเนี่ยจะได้ลงพร้อมกันไปเลยถึง สาม คน ในเมื่อเราไม่มีกองหน้าอย่างอลันเชลเลอร์ครับที่เป็นจอมสังหารเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเราก็เน้นกองหน้าหลายคนบุกเข้าไปถล่มประตูซะเลย ผมเลยเริ่มสร้างแผนหน้าสามขึ้นมา โดยมีแผนสำรองไว้สองแผนครับ ได้แก่ สี่ สี่ สอง และ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งข้อดีก็คือนักเตะเราเนี่ยสามารถหมุนเวียนเล่นได้ทั้ง สาม แผนเลยครับ โดยที่แผนหน้าสามเนี่ยผมจะใช้ในเกมที่คิดว่าได้เปรียบคู่แข่ง โดยการยัดผู้เล่นแนวรุกครับบุกโจมตีเข้าใส่ แต่แผงกองกลางของเราเนี่ยก็จะอ่อนมากๆเลยครับ จากที่เราโถมเล่นเกมบุกถึง สี่ ตัว และไม่มีมิดฟิลด์แดนกลาง อีกอย่างครับแบ็คทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องขึ้นมาเล่นเกมบุกด้วยในแผนนี้ทำให้แผนนี้ครับโดนสวนแต่ละทีเนี่ยโอกาสเสียประตูสูงมากจริงๆ ส่วนแผนที่สองครับ สี่ สี่ สอง ผมเอามาเล่นเกมสวนกลับ โดยการแพ็คเกมรับก็จะโต้กลับอย่างเป็นระบบ อันนี้คือเท่าที่คิดไว้นะ ไม่รู้จะออกมาได้อย่างที่คิดหรือเปล่า และแผนที่สามครับคือการเล่นบอลสั้น สร้างสามเหลี่ยมในเกม และขึงแดนกลางให้แน่น โดยแผนนี้เนี่ยจะค่อนข้างรัดกุมครับทั้งรุกและรับ น่าจะเป็นแผนที่สมดุลที่สุดใน สาม แผนนี้แล้ว โดยทั้ง สาม แผนนี้ครับ ผมได้เอาแนวคิดแผนเก่าๆตอน เอฟ เอ็ม ยี่สิบสี่ เนี่ยมาปรับใหม่อีกครั้ง ผมลองใช้แผนกองหน้า สาม ตัวเลยครับในเกมต่อมา และไม่รู้ว่าคิดเองไหม แต่ตัวรุกเราเนี่ยยิงกันสนุกมากครับ โดยเราซัดไปถึง สี่ต่อศูนย์ เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันด้วยแผนใหม่นี้ครับ จากประตูของแคสเวล ฮิกแมน โอฮาชิ และเด็กดาวรุ่งวัยสิบเจ็ด อย่างอิกกอร์ไทจอน เจ้าหนูเนี่ยเนี่ยคือกองหน้าสายเลือดใหม่ของทีมครับ ที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาช่วงท้ายเกม และทำประตูแรกของเขาได้เลย ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งของทีมที่น่าจับตามองมาก ผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะค่อยๆปั้นเจ้าหนูนี่ขึ้นมาเล่นในอนาคตให้กับเราครับ ก็จะบุกไปเสมอทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium สามต่อสาม และเอาชนะมิลตันซิตี้ สามต่อหนึ่ง แบ็กซ้ายอย่างพิกเกอริงครับ ที่ตอนนี้เนี่ยฟอร์มเล่นดีเหลือเกิน และยังยิงได้ด้วย ซึ่งฟอร์มที่ดีของเขาครับทำให้แบ็กซ้ายรุ่นพี่อย่างยูริลิเบริโอเริ่มไม่มีความสุขจากการที่ไม่ลงเล่นเป็นตัวจริงมากนัก ก่อนเราจะเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้หนึ่งต่อศูนย์ในเกมต่อมา ตอนนี้เนี่ยผ่านมา สิบห้า เกมในลีกครับ เราขยับขึ้นมาที่ สาม มี ยี่สิบแปด คะแนน จากผลงานชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ หนึ่ง ตามจ่าฝูงอยู่แค่ สอง คะแนนเท่านั้น ผลงานแบบนี้ครับ เราจะอยู่ที่ สาม ได้ แปลว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนัก ก่อนเราจะแพ้ต่อเพสตันในเกมต่อมาครับ สองต่อสาม ปัญหาใหญ่ของแผนหน้า สาม เริ่มชัดแล้วครับ นั่นก็คือแผงเกมรับของเราเนี่ยไม่แน่นขนาดนั้น มันไม่แน่นพอที่จะรับเกมโต้กลับไหวครับ เสียบอลกลางสนามเมื่อไหร่เนี่ยลุ้นกันหนักเลยว่าจะโดนหรือเปล่า ผมเลยอยากลองเปลี่ยนบ้าง โดยที่ในเกมต่อมาเนี่ยเราจะเริ่มเล่นด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก่อนเอาชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ได้สำเร็จ สองต่อศูนย์ และออกเยือนเล็กแฮมครับ เสมอกลับมา หนึ่งต่อหนึ่ง คนที่ทำประตูได้ในเกมนี้คือเลวิสมิลเลอร์ครับ แบ็คขวาที่ถูกส่งลงมาเล่นเป็นเกมแรกด้วย ยิงไกลเข้าไปอย่างสุดสวยเลยครับ ต้องบอกว่าคมจริงๆครับ คมมาก และที่ภาพมันคมแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราถ่ายด้วยกล้อง Canon อาร์ ห้าสิบ ครับ กล้องที่มีน้ำหนักเบากระทัดรัด แต่ประสิทธิภาพเนี่ยโหดมาก ทำให้ผมเนี่ยสามารถผลิตภาพสวยๆออกมาได้ดีกว่าเดิม แถมทำงานง่ายและสะดวกด้วย โห คมเกิน คมยิ่งกว่าลูกยิงเมื่อกี้ ขอบคุณทาง Canon นะครับที่ส่งกล้องดีๆอย่างนี้มาให้ใช้ กลับมาที่สถิติหลังบ้านนะครับ โดยเฉพาะเกมนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ดีนะครับ ยังคงเป็นเรื่องเดิมก็คือเราใช้โอกาสเปลืองเกินไปครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องปรับแก้กันต่อไป ว่าแต่ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และเกมต่อมากับ Sheffield Wednesday ครับ ถึงตอนนี้เนี่ยแผนหน้า สาม ดูท่าจะไม่ work เสมอไปครับ เพราะเราโดนสวนตุ้มเดียวหายนะฮะ เราโดนออกนำก่อนในครึ่งแรกครับ ก่อนครึ่งหลังเนี่ยผมจะปรับทีมให้มาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง และกูจอห์นเซนครับในตำแหน่งกลางรุกคมเหลือเกินครับ ซัดไป สอง ลูกก็จะได้ super sub อย่างแม็กลักกินครับกองหลังวัย ยี่สิบเก้า ขึ้นมาโขกประตูชัย พาทีมชนะเหนือเชฟฟิลด์เวนเดย์ สามต่อสอง ผ่านมา สิบเก้า เกมครับ เราขึ้นนำจ่าฝูงได้แล้ว เป็นผลงานที่เกินคาดจริงๆ เพราะว่าถ้าดูจากผลแพ้ชนะแล้วเนี่ย มันไม่น่าขึ้นที่หนึ่งได้เลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทุกทีมตอนนี้เนี่ยก็ต่างพลาดพอๆกันด้วย ถึงตอนนี้ครับ เราเก็บคะแนนได้ถึง สามสิบห้า คะแนนแล้ว ผมเริ่มไม่มองในการรอดตกชั้นแล้วครับ แต่ต้องพาทีมเนี่ยติดหนึ่งในเจ็ดให้ได้ เพื่อหนทางการเลื่อนชั้นไปเล่น premier league ของเราครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่เริ่มแสดงเห็นชัดแล้วว่าแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ของเราเนี่ยอาจจะ work ที่สุด เพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยเราใช้แผนหน้า สาม ครับ แต่ทำอะไรไม่ได้ จนครึ่งหลังครับ เปลี่ยนมาใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง อีกครั้ง มาท่าเกกับเฮสครับ ที่เปลี่ยนลงมาเนี่ยซัดคนละลูกพาทีมชนะออกฟอร์ดสองต่อศูนย์ และเกมกับพอร์ตมัธครับ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในความทรงจำของเจ้าหนูวัย สิบเจ็ด ปีเลยฮะ เพราะว่าเขาคือคนที่ทำประตูชัยให้กับเราครับ ในการบุกไปชนะสองต่อหนึ่ง ด้วยการซัดด้วยซ้ายครับช่วงท้ายเกม เป็นประตูชัยให้กับทีม ส่วนเกมต่อมาครับ เราต้องเปิดบ้านเจอกับมิลวอล พวกเขาเนี่ยกำลังตามเราอยู่แค่สามคะแนนเท่านั้น และค่ำคืนนี้ครับก็เป็นค่ำคืนที่สุดยอดอีกคืนหนึ่งเลยครับ เพราะผู้ที่ซัดแฮตทริกแรกให้กับเราในการเข้ามาคุมทีมเนี่ยก็คือมาธาเกครับ กองหน้าร่างสูงอีกคนที่ไม่ยอมน้อยหน้าคนอื่นครับ และที่สำคัญเนี่ยเกมนี้เนี่ยถือเป็นเกม comeback ที่สุดยอดเยี่ยมอีกด้วย จากการโดนนำอยู่ สองหนึ่ง ครับ และพลิกกลับมาชนะ สี่ต่อสอง นี่เลยครับ นี่คือจิตวิญญาณการเล่นตามคำขวัญของสโมสรเลย ก่อนจะจบครึ่งฤดูกาลแรกแบบไม่สวยนะครับ โอฮาชิและแคนเวลป่วยก่อนเกม ลงมาช่วยทีมไม่ได้ แถมเรายังแพ้ต่อมิดเดิลสโบรครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสอง ไปอีก ศูนย์ต่อหนึ่ง ทำให้จบ ยี่สิบสาม เกมแรกครับ เราอยู่ที่ หนึ่ง ร่วมกับอิปสวิชทาวน์ที่ สี่สิบสี่ คะแนน ตามมาด้วยเลสเตอร์และเชฟฟิลด์ สถานการณ์ตอนนี้ครับถือว่าเกินเป้าหมายไปมากเลยครับ จากที่หวังไว้ สี่สิบห้า คะแนนให้เราตกชั้น แต่เราก็ยังมีอะไรที่ต้องแก้อีกเยอะมากๆด้วย เพราะว่าเราเสียประตูแทบทุกเกมเลย และแม้ว่าฟอร์มการเล่นของเราครับจะดีขึ้นเรื่อยๆ จนบอร์ดบริหารและก็แฟนบอลเนี่ยพอใจ แต่ภายในสโมสรครับกลับร้อนระอุ blackburn ในยุคของเราครับมีโอกาสได้กลับไปเล่นใน premier league อีกครั้งด้วยผลงานล่าสุดที่ผ่านมาแต่การเงินสโมสรเนี่ยกลับแย่ลงเรื่อยๆเนื่องจากว่าสโมสรเนี่ยติดหนี้ราวๆร้อยล้านเลยครับและงบเสริมตัวเราเนี่ยไม่มีเลย อย่าว่าแต่งบเสริมทีมเลยครับเงินไว้ต่อสัญญานักเตะเนี่ยก็แทบจะไม่มีด้วยซ้ำ และตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวแล้วด้วย จนทำให้มีข่าวเทคโอเวอร์ครับหนาหูขึ้นเรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่ามันน่าจะเป็นผลดีกับเราครับถ้าข่าวมันเป็นจริง อย่างน้อยเนี่ยการเงินก็น่าจะดีขึ้น ยิ่งมีข่าวมาแบบนี้ครับยิ่งทำให้เราเนี่ยต้องเลื่อนชั้นได้ได้เพื่อเราเนี่ยจะได้เจ้าของสโมสรคนใหม่ เพราะตอนนี้ครับเรามีปัญหาในการต่อสัญญาแคนเวลครับเพราะว่าค่าเหนื่อยอ่ะสูงเกินไปจนทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจอยากย้ายทีมในฤดูกาลหน้า นั่นทำให้เราเนี่ยต้องหากองกลางตัวเชื่อมเกมใหม่แน่ๆนะครับหนึ่งตำแหน่งและสองครับตอนแรกผมสนใจลุคแฮร์ริสครับของออกฟอร์ดซึ่งค่าตัวเขาเนี่ยน่าจบราวๆ หนึ่งถึงสอง ล้านแต่บอร์ดบริหารเนี่ยก็ปฏิเสธเพราะว่าไม่มีงบประมาณให้
What the f is wrong with you?
Okay.
นั่นทำให้เราครับต้องดันนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาแทนโดยผมเนี่ยอาจจะถอยกองหน้าลงมาเล่นหรือไม่ก็ดันดาวรุ่งครับอย่างเจมส์เอ็ดมอนสันครับลองขึ้นมาเล่นดูหรือไม่ก็เป็นฮาร์รี่โอกาดีแมคเคนครับก็ดูน่าสนใจและเนื่องจากไม่มีงบครับเราจึงลุยกันต่อในลีกผ่านไปอีกสิบนัดครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีมากด้วยผลชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยังคงนำไปจ่าฝูงหลังจากผ่านไปสามสิบสามนัด และยิ่งไปกว่านั้นครับในถ้วย เอฟ เอ ครับรอบแรกเนี่ยเราเอาชนะแบ็คพูลมาสองต่อศูนย์ครับ และเราก็ทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายมากๆนั่นคือการผ่านเข้ารอบจากการชนะ Nottingham Forest ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่ง อเลบิโอซูครับเกมนี้เนี่ยทั้งยิงและก็แอสซิสต์เลย และที่น่าตกใจกว่าก็คืออาร์เซนอลครับพวกเขาเนี่ยตกรอบ เอฟ เอ ครับด้วยการพ่ายจุดโทษต่อฟลีตวูดไป นั่นยิ่งทำให้ทีมเล็กๆอย่างเราเนี่ยมีกำลังใจขึ้นเลยครับ โดยรอบต่อไปเนี่ยเราจะผ่านไปเจอกับลีดยูไนเต็ดทีมที่เคยเขี่ยเราตกรอบคาราบาวคัพมาแล้วตอนต้นซีซั่น แถมตลาดซื้อขายล่าสุดครับตอนนี้เนี่ยเราเสียผู้เล่นเกมรุกไปอีกคนครับอย่างเรียวยะโมริชิตะอีกหนึ่งผู้เล่นชาวญี่ปุ่นที่สำคัญในแนวรุกของเราไปด้วยราคา สามจุดหนึ่ง ล้านและแน่นอนว่าเงินส่วนนั้นเนี่ยเราต้องเอาไปใช้ต่อสัญญากับนักเตะคนอื่นครับเช่นมาทาเกพิกเกอริงคักโปคาร์เตอร์ รีบเซ็นก่อนที่จะเสียเขาไปแบบคานเวลครับ จะว่ายุคนี้ครับเป็นยุครุ่งเรืองของเราไหมก็ถือว่าไม่ครับเพราะเราเหลืออีกสิบสามเกมในลีกกับปัญหาในทีมอีกกองเบอร์เริ่มเลยครับเราจะพุ่งขึ้น premier league ได้ในปีเดียวเลยไหมจะมีถ้วย เอฟ เอ ติดมือมาหรือเปล่าหรือว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาอีกตอนนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนวิธีลงคลิปนะครับเป็นการปล่อยคลิปเป็นตอนๆเพราะว่าอัลกอริทึม YouTube เนี่ยชอบกว่าแต่ก็อาจจะมีคลิปยาวๆหลายๆฤดูกาลบ้างนะครับแต่อันนี้ก็ต้องทนรอหน่อยนะเพราะว่าต้องใช้เวลาในการผลิตคลิปดังนั้นผมจะแลกเปลี่ยนโดยการทำคลิปให้ไวที่สุดนะครับทุกคนจะได้เข้ามาดูกันบ่อยๆเนาะหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับและสุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือสนับสนุนช่องด้วยการสมัคร Membership ก็ได้นะแค่เพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นถือว่าเป็นค่ากาแฟให้บาบิบาก้าและก็เพียสหนึ่งเพียสสองนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ คือฤดูกาลหลังเนี่ยจะจบลงยังไง จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เจอกันครับ